สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยว ที่หาดดงตาลนะคะ ที่พัทยานะคะ ใกล้ๆเขาพระตำหนักนะคะ จะไปเส้นทางนี้นะคะ อยู่ที่เขาพระตำหนักซอยห้านะคะ ใกล้ซอยหกนะคะ ขับรถมาเรื่อยๆเลยนะคะ ขับมา เรื่อยๆ แล้วก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ บรรยากาศ ยามค่ำคืนดีมากเลย สวยงามนะคะ เส้นทางก็ สวยมาก เจอข้างทางก็จะมีร้านอาหาร บาร์เบียร์บ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็เข้ามาก็จะมีอาหารขายข้างทางด้วยนะคะ จะมีเซเว่นนะคะ ก็วิ่งเข้าไปเรื่อยๆเลย ตรงไปเรื่อยๆนะคะ จะเข้ามาเลี้ยวซ้ายมาก็ได้นะคะ จะเจอนะคะ ตรงมาเรื่อยๆนะคะ เส้นนี้มันจะออกจอมเทียนได้นะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆหาที่จอดเอานะ พอเราหาที่จอดรถเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลงมาเที่ยวที่ชายหาดนะคะ ตอนเย็นๆก็จะมี เข้ามาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ไปไป นี่ นั่นสิ นั่งทำอะไร ก็ถ่ายคลิปเนี่ย ยังไม่จบเลยไหม ไม่ถ่ายทะเลให้เขาดูไหม ลงมาข้างล่างก็จะมีพี่ๆก็ตกปลาอยู่นะคะ บรรยากาศสวยงามมากเลย ทะเลสวยนะคะ ทะเลสวยงามมาก หาดดงตาลนะคะเพื่อนๆ ที่นี่ตกปลาได้นะคะเพื่อนๆ มืดแล้ว นี่เขาก็มาตกปลากันนะคะเพื่อนๆมาตกปลากัน น้ำก็ใสสะอาด เดินไปเรื่อยๆนะคะ ชอบจุดไหนเพื่อนๆก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ มีหลายจุดนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ทะเลสัตว์ คลื่นไม่แรงเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ หาดดงตาลอยู่ที่ซอยห้านะคะ เขาพระตำหนักนะคะ พัทยานะคะเพื่อนๆ อยู่ตอนเย็นๆ มานั่งเล่นได้นะคะ ชิวๆ ตกปลาได้นะคะ บรรยากาศแสนดี <laughs> มานั่งเล่นสบายใจนะคะเพื่อนๆ ถ่ายรูปเล่นได้นะคะ ทะเลสวยงามมากเลย ข้างหน้าก็จะมี พี่ๆเขามานั่งเล่นกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใต้ต้นไม้บางต่างชาติก็เยอะนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะเพื่อนๆ มีน้องหมาด้วย น้องหมามาเล่นน้ำนะคะ มี ตอนเย็นๆคลื่นซัด นะคะ เดินเล่นถ่ายรูปได้นะคะเพื่อนๆ นั่งชิวๆนะคะ ใต้ต้นไม้ เดินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ คนเยอะมากนะคะ กลางวันก็จะ มีของกินของขายนะคะ มีโต๊ะเช่าให้นั่ง มีเสื่อเช่านะคะ วิวสวยมากนะคะเพื่อนๆ ทะเลตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศสดชื่นนะคะ เพื่อนๆลองมาเที่ยวกันดูได้นะคะ บรรยากาศดีนะคะเพื่อนๆ หาดดงตาลนะคะ อยู่แถวๆเขาพระตำหนักซอยห้านะคะ ลองมาเที่ยวดูนะคะ สวยงามมากเลย น้ำทะเลสดใส ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามให้หน่อยนะคะ เรามาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเพื่อนๆ กลางวันก็จะมีของขาย มีของกิน มีโต๊ะนั่งนะคะ นี่ สามารถปูเสื่อนั่งได้นะคะ สวยงามมากเลย คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะเพื่อนๆ กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊าย